รู้สึกถึงเป้าหมาย รู้สึกถึงความปรารถนาที่เราจะใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุด ใช้ชีวิต แบบไม่ต้องไปชะเง้อ แอบอิจฉาหรือแอบชื่นชมคนอื่น ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องไปคอยเปรียบเทียบกับใคร ไม่ต้องไปรู้สึกว่าคนอื่นเขาดีกว่าเรา ไม่ด้อยค่าตัวเอง เริ่มต้นที่คุณเริ่มต้นที่ผมเริ่มต้นที่เราเริ่มต้นที่มนุษย์ทุกคนที่มนุษยชาติทั้งมวล ที่จะปลดปล่อยตัวเองออกจาก ความเชื่อเก่าที่มันครอบงำเราให้เรารู้สึกว่าเราขาดแคลนให้เรารู้สึกถึงชีวิตที่เหนือกว่าชีวิตที่มัน beyond beyond soul beyond life มันคือความรู้สึก ที่เรากำลังตื่นรู้ผ่านลมหายใจ ตื่นรู้ผ่านความมีชีวิตชีวา ความสงบ ความเบิกบานที่เราเชื่อมต่อจากกระแสของความถี่ ที่มันสั่นสะเทือนเหมือนคลื่นความถี่ของจิต ที่เราใช้คำว่าฝนที่ตกทางนี้ ฝนที่ตกทางนี้ ก็หนาวถึงคนทางนู้น ซึ่งเป็นเพลงของพี่เบิร์ดธงชัยเมคอินไต กระแสที่ส่งจากจักรวาลทางนี้ก็รับรู้ได้ถึงคนทางนู้นรับรู้ได้ถึงผู้คนมากมายที่อยู่ใน ทั่วโลก